สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือ
อยากได้คักอยากได้แน่เว้ย
บ้านเชียงหวางยโสพี่น้อง ตลาดว่าเอ่อควายบ้านเชียงหวางยโสพี่น้องสิบสอง ประจำวันที่แปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันอังคารพี่น้อง เวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้าแล้วพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย มันเป็นยังไงสิบสอง กลับมาคนกับหลายคือเก่าแล้วพี่น้องอืมคนกับหลายควายกับยั่งคือเก่า อืม อืม เอ๊ะพอมาซื้อมาขาย ฮะ มามึงมาซื้อมันวะเป็นแต่ซื้อวะ ราคาเป็นไหนราคาฮะ อืม เอาคนมาซื้อขายพี่น้องมาซื้อควาย ซื้อควายไปเลี้ยง อืม ช่วงนี้มันก็เขาก็เริ่มม่านแล้วพี่น้อง อืมเขาก็เริ่มม่านเริ่มแก่เริ่มก็สิได้เกี่ยวเริ่มก็สิได้ ถอกได้หยังไปเนาะ อืมที่เลี้ยงก็สิเริ่มมีแล้ว อืม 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 อืม
เจ้าบ่า
อืม อืม อ่ะ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ จักบาทอะไรเนี่ย
ตัวละหมื่นกว่าครับหมื่นสามครับ
หมื่นสามตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
คือคือควายแคะแท้
แม่นมันก็จะว่าแค่ก็สิแม่นว่าบ่แค่กับแม่น
เออ หมื่นสามมาดิตัวละหมื่นสามตัวเมียเออ
ครับ ครับ
แฟนวะเนี่ยเงือพี่กับน้อง
จัก พี่กับน้องมันล่ะคือเออ
ควายพี่กับน้องเนาะคือกันตัวนี้สิเป็นน้องตัวนี้เป็นเอี้ยเออตัวเมียทั้งสองเนาะ
สื่อมาคนละคนครับครับ
เออมาแต่สุวรรณภูมินะ
ครับ
อ๋อเบอร์โทรมา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
ห้าแปดเจ็ดหกครับ
ห้าแปดเจ็ดหกโทรมาเด้อเอานี่เอามาจากตัวมานี่
สามครับ
สามเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่ง
เรียบร้อยตัวหนึ่งแล้วครับ
เหลือตัวหนึ่งเออมีแนวบ่ล่ะเป็นอะไรค่าน้ำมันมีเงินบ่
<laughs>
<laughs> ขันมื้อนี้เบิดยังสิได้เนาะ
แม่นน่ะมันนี่ว่าจังจะได้ครับ
เออเอามันสิได้ดอกเอานั่นเท่าไรของผู้เล่นนั่น เออเอา
พ่อใหญ่นั่นเราบ่ค่อยอยู่
พี่ เอาเอาโทรเจกโทรถามเพิ่นไปท่านอยากหาให้ก็บอกไปเนาะให้เนาะอ่าโทรมาไป
แม่นแม่นครับครับ ครับ
อ่าควายมาแต่สุวรรณภูมินี่ได้แม่สาวมาตัวน้อยๆสูงประมาณเมตร
เม็ดก็กลัวเลยล่ะครับ
เมตรกว่าๆนี่ครับอ้าวเมตรกว่าๆเอาโทรมาโทรมา
ว่าครับ ส่วนก่อนเอาควายงามมากก็บ่ได้ขาย
อ่าแม่นเอา
ควายเอาควายเนี่ยมากก็จะคือเก่า
เอา เออเอาอย่างไรมากคือเก่า
แม่น
จังหวะบ่ได้กันเนาะอ่าจังหวะบ่ดีเอากันจังหวะดีมันก็ได้ขายกันนะพี่น้อง
แม่นแม่น
นี่ก็ได้ซื้อได้ขายกันแล้วพี่น้อง
ห้าร้อย ห้าร้อยขายไปแล้ว
อืม
เอาไปส่งจะตีสาม
อืม อืม ให้เจ็ดบาทไปนะ ให้ไป
เรื่องเรื่องก็บาท
<laughs> ให้เจ็ดบาทก็ให้เพิ่นไป เอาเว้ากันไปเพิ่นสิเว้าสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง สิซื้อสิขายกันอยู่นี่โอ้แม่นี่งามดีอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้งามๆนี่กับแม่สาวหน่อยแล้วพี่น้องนี่แม่สาวหน่อย เจ็ดบาทบ่อืม เจ้าบาทละแม่สาวเนี่ย
โอ้แม่สาวนี่ว่าจะได้หกพัน
ครับ หมื่นหกพันเนาะ
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันเงินดิจิตอลก็จบแค่หกพัน
<laughs> จกใจจังหกพันก็ได้ดอกเงินดิจิตอล
อืม อืม อ่าหมื่นหกพันพี่น้องโตเมียแม่สาวหน่อย
เออ
มีเบอร์โทรบ่ไหมตัวมานี่เบอร์โทรมาเนี่ยมีบ่
โอ้ยมันคือจำบ่ได้เหรอ
จำไม่ได้บ่ไปยังอ่าบ่ไปยัง
จำบ่ได้เบอร์โทร
เออเอออะไรมาจากตัวมานี่
ได้มาสี่ห้าตัว
หมานเนี่ยไป
เออหมันแน่อยู่
เออเหลือตัวนี้มันวะ
พอพอ พอได้ใส่อยู่ดอก
เออพอได้ใส่อยู่เอาเฮ็ดไปเพราะว่าเฮากลับมาทางนี้เนาะ
ตัวใดตัวหลุบตัวว่าละตัว
มันธรรมดา
เออตัวใดตัวตัวนี้หลุบตัวนี้ได้ตัวนี้ไปเต็มเต็งตัวนั้น
เออ เออ เออเสียกันไป
แม่นเฉลี่ยกันไป
อยู่โต
อยู่ตัว
<laughs> บ่แต่บ่เข้าดาก
ลัง
เอามันมา
ลังเมื่อใดตะคารถ
เออเอาเอาเอามันสิได้อยู่หั่นละ อืมอืมเราก็เอาควายมาขายแล้วพี่น้อง
เจ็ดพันก็ลูกห้าพัน
อืม
เจ็ดพันหลวมห้าพันไปขายเขามาดิฮะ
อืมเจ็ดพันลบห้าพันไปนะ <laughs> รูปรู้ๆก็บ่ไหวดิ อืม
จุงกล้วยไปเรา
เจ้าบาทละแม่นี่
เจ้ากล้วยส่งเขาหรอบ่
ฮะ สามหมื่นพนะแม่สาวน้อยป่ะ
ครับสาวหน่อยปีกว่า
ปีกว่าเราเป็นลูกผู้ใดเลยนี่
ลูกเก้าครับ
โอ้ลูกเก่าเจริญสามหมื่นสูงแปดสองเมตรแล้วเนาะ
สองเมตรยี่สิบเจ็ด
เมตรยี่สิบเจ็ดป่ะ นี่สามหมื่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่ปีสามเดือนพนะตรงนี้เริ่มไงเด้อเนาะอืม
ใจเราบ่
อืม ต่อรองไป
ใจเราบ่เจ้าไหนเพชร
มีเบอร์โทรบ่ครับพ่อให้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสองสี่
หกสองสี่สามอ้าวโทรเข้ามาพี่น้องแม่สาวหน่อยลูกงามสีใดสีดีพี่น้องเงาอาลาดเลย ลูกมีเรามีกอหางกันเลยเขาอยู่พี่น้อง อ่ะโทรเช็คโทรถามพ่อให้เพิ่นไปเดี๋ยวจอกก็ส่งกระเบ้าเพิ่นไปแล้วพี่น้อง
สองหมื่น เจ็ดพันเด้อ เขาได้ขายเลยสวยเราอย่าไปบอกอย่าไปว่าไปแก้
เนี่ยก็เลยขายเลยไป
มันได้กัน
เออ
บอกกันทุกกัน เออ ฮะ สองหมื่นบ่ขายมันบ่ ผู้ใดพาว่า
ผู้ใดพาว่าไปนะ
เดี๋ยวนี้เจ้าบ่เคยขายของบ่
เออ
เคยก็ต้องเว้ากันติล่ะขายไปสามตัวแล้วขายก็สร้างแต่ว่าตัวนี้เท่าไหร่
อืมอืม อืม อืม
สองหมื่น
อืม อืม
บ่แม่นว่าไหม
อืมบอกไม่มานะบอกแล้วนะบอกไม่ก็บอกแล้ว
จะบอกคือนักเลี้ยงเลยนะ
<laughs> เอาแล้ววันนี้ <laughs> เอ้าห้อยเพิ่นก็ซื้อขายกันนะพี่น้อง นี่กับแม่ลูกกับพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบ่ อาหาควายแม่ลูกกับ มีอยู่พี่น้องหาตัวงามอยู่เก็บแม่อยู่พี่น้องอันนี้อันนี้บ่นี่ นี่แม่นี่กับแม่สาวหน่อย แม่สาวเป็นเขาตัวผู้ ฮะ
แม่สาว
เปิดร้านเป็นแม่สาวนี่
สิบสองครับ
หมื่นสอง
ครับ
ต่อร่องไปแม่สาวหน่อยเนาะ นี่กำลังใหญ่อยู่นี่ เขาขาดต้นนี่เอาไปปล่อยใหญ่ข้าวเดียวด้วยเนาะไอ้เนาะอืมเขาขาดต้นกับแม่เลยแม่สาวหน่อยนี่เบอร์โทรเอามาตัวพอเนาะไม่ ฮะ
ครับ
เอามาตัวมันนี่
อันนี้ซื้อเพิ่นครับ
อ๋อซื้อเพิ่นแล้ววะเจ้าซื้อป่ะนี่
ซื้อครับ
เรียบร้อยแล้วเอาไปเลี้ยงวะ
แม่นครับ
เอาเราซื้อไปเลี้ยงเราซื้อไปเลี้ยงเอาบ่ไปหยัง อืม นี่กับแม่ลูก แม่ลูก จักบาทปุ่น อืม อืมเป็นไงพอ ซื้อซื้อป่ะ
บ่
มาหยัง
มา
มา
ขาย
มาขายหมานไป
อ๋อก็ได้
อืม
ขายตัวหนึ่ง
เอาขายตัวหนึ่งเอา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 
ยังอยู่สอง
ยังอยู่สอง
แม่น
เลยก็ยางเลาะเนาะมีผู้จับให้ตัว
เขามีผู้จำไว้อยู่
อืม อืมอืม
แล้วก็ได้ขายเขาเจ้า
นี่พี่น้องบรรยากาศแม่นอยู่บรรยากาศซื้อขายควาย
ไปนี่เด้อ
นี่ก็แม่สาวหน่อยครับพี่น้องแม่สาวหน่อย อ่ะหามึงแม่สาวหน่อยอีกแล้ว จักบาทเนาะแม่นี่พ่อให้ ฮะ หมื่นกว่าหมื่นกว่าพี่น้อง แม่สาวหน่อยเนาะ โอ้คนมาซื้อมาขายควายหลายพี่น้อง แม่สำนี่ก็หมื่นกว่าแล้วพี่น้อง แม่ดูนี่ก็ บ่ธรรมดาเลยข้าวเดียวเลี้ยงข้าวเดียวก็ง่ายเลยพี่น้อง อีกน้อยก็ผสมผสมได้แล้ว บรรยากาศซื้อขายงัวตลาด งัว ตลาดควายเชียงหวางยโส ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อประจำวัน
บรรยากาศซื้อขายควาย
แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด